บอกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปทำเกินนะครับโอเคคราวนี้ แล้ว ผลของการชงชาแต่ละครั้งเนี่ย สำหรับเราขอสรุปให้นะครับวิธีการชงนะครับจะมีอยู่7อย่าง นะครับ7อย่างนะครับ1นะครับ1ปริมาณน้ำ นะครับ2ประเภทของน้ำ
หนึ่งปริมาณน้ำนะคะ
นะครับ 1ปริมาณน้ำ
สองประเภท
2 ประเภทของน้ำ
ใครตามไม่ทันไหม
ครับ3อุณหภูมิของน้ำนะครับ อุณหภูมิของน้ำนะครับ4นะครับ4ปริมาณชานะครับ ครับปริมาณชานะครับ ครับ5ระยะเวลาในการสกัดนะครับ
เดี๋ยวถือไว้ให้
โอเคครับ
จะได้ทำได้
อ๋อผมประมาณอย่างนี้ได้ครับผมเข้าใจอยู่ครับ
โอเคโอเค
เอ๊ะเมื่อกี้5อะไรนะผมลืมไปแล้วผมว่า
ระยะ
โอเคระยะเวลา
เวลาสกัด
โอเค
มีคนฟังอยู่
5ระยะเวลาในการสกัดนะครับ
ระยะ
ใช่ครับสมมติว่าเราใส่ในใกล้หวาน ว้าเข้าไปนะครับ10 วิแล้วอย่างเงี้ยครับนี่คือเราเรียกระยะเวลาการสกัดนะครับ
อ๋อ
สมมติว่าดึงถุงจุ่มนะครับปุ๊บ1 นาที ปุ๊บ2 นาทีอย่างเงี้ยนะครับระยะเวลาในการแช่สกัด ใบชานะครับ คือสำเนียงของผมอาจจะเขมรเนี่ยมันเป็นภาษาจีนนะครับเอาไก่หวานมา ให้ ดูหน่อย มีขาย ที่สวนบุรีนะครับ ให้ฟังว่าถ้าอย่างนี้จะเร็วดี
ไม่ต้องซื้อก็ได้นะคะแต่ประตูมันล็อกอยู่
ใช่ครับ โอเคก็ประมาณนี้นะนี่เรียกไก่หวานไก่หวานหรือไก่หวานอะไรทุกอย่างนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เทน้ำปุ๊บ นะครับ นับ1 ถึง 10แล้วก็ เทออก ตอนเทนะครับไม่ใช่เทอย่างนี้นะครับ นอกจากถ่ายรูปก็ไม่สวยแล้วเหมือนมือขาดนะครับ มันก็ไอ้น้ำครับมีเรื่องของไอ้น้ำเป็นหลัก คือไอ้น้ำเนี่ยมันจะออกด้านข้างนี้ ถ้าใช้แก้วหวานนะฮะแล้วมันอย่างเงี้ยคือมือมันจะโดนลวกเอานะครับ เพราะฉะนั้นก็ถืออย่างนี้นะครับ ถ้าไม่ได้ใช้ตัวนี้ก็ไม่ได้เป็นไรนะครับ ถ้าญี่ปุ่นมีชิโบริดาชินะครับ ลองไป search ดูนะครับ หรือเราจะใช้แค่แก้วน้ำธรรมดา ก็ได้เหมือนกันแล้วก็เทออกนะครับไม่ แต่ว่า เมื่อกี้5ใช่ไหมครับหรือ6แล้วนี่
ค่ะ
โอเคครับ อันที่6นะครับอันที่6คือภาชนะที่ใช้ชง ภาชนะที่ใช้ชงเนี่ยมีผลมากนะครับ เพื่อนผมนะครับ ทำงานปั้นเซรามิกนะครับ เขาอยู่ที่ร้านแถวเยาวราช ชื่ออุ่นพอตเทอรี่ นะครับคนนี้นะครับเก่งมากนะครับทำการทดลองกับอาจารย์มหาวิทยาลัยอะไรสักอย่างนะครับต้องขอโทษด้วยที่จำชื่ออาจารย์ท่านไม่ได้ ท่านเก่งเรื่องดินมากนะครับก็เอาดินจากที่ต่างๆมาเคลือบกับ กระบวนการการผสมต่างๆเอามาเคลือบแล้วก็เอามาทำเทปปรากฏว่ารสชาติไม่เหมือนกัน นะครับอันนี้ก็เกิดผลจริงครับไม่ใช่แค่ผู้เชี่ยวชาญต่างๆที่ เห็นผลว่ามันแตกต่างนะครับ เราทำการทดลอง ชัดเจนเหมือนกันนะครับ ภาชนะที่ใช้ชง แล้วก็วิธีชงนะครับ วิธีชงอย่างเช่น เรา เอาแค่รินน้ำนะครับเร็วหรือช้าเนี่ย ในระยะเวลาแค่10 วินาทีครับ ถ้าเรารินช้าข้างล่างมันโดนสกัดก่อน นะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าชาเนี่ยมีความแตกต่างกันของ เขาเรียกของใบชาสูงเนี่ย ชาชนิดหนึ่งที่อยู่ข้างล่างชาชนิดหนึ่งอยู่ข้างบนนะครับมันจะมีความแตกต่างกันชัดเจนครับเวลา เพราะว่าชาชนิดที่อยู่ข้างล่างเนี่ยมันก็โดนสกัดก่อน เพราะฉะนั้นน่ะส่วนใหญ่แล้วเวลาทางเราจะชงชาเนี่ยมันจะต้องเร็วครับ ลงเร็วออกเร็วแต่เราจะไม่รินให้โดนใบชาโดยตรง หรือใครจะรินโดนใบชาโดยตรงเนี่ยก็ต้องรู้เทคนิคของตัวเองแต่ทางเราเราจะรินตรงนี้ครับ แล้วมันจะหมุนของมันมาเอง นะครับ สำหรับเราที่สอนที่สวรรค์บนดินเนี่ยนี่คือเป็นภาคบังคับเลย เพราะว่าต้องทำให้เกิดความเสถียรให้ได้ บางคนเนี่ยเทจากที่สูงมา เทจากที่ต่ำอะไรก็แล้วแต่มันมาสกัดกับใบชาเนี่ยบางคนก็สายไปสายมาเนี่ยไม่ได้ครับมันให้ผลที่แตกต่างกัน นะครับเพราะฉะนั้นรินจากด้านข้างน้ำมันหมุนมาเอง นะครับแล้วก็ใช้ ตัวฝากดไว้แล้วก็ปิดนะครับ7 อย่างนะครับมีอะไรบ้างนะฮะนี่เป็นแบบง่ายๆเบื้องต้นก่อนนะครับ ลืมไปแล้ว โอเคครับ
สองค่ะ
2ครับ โอเคประเภทของน้ำสำคัญนะครับสำคัญมาก
สามค่ะ สี่ค่ะ
ปริมาณ
ห้ ค่ะ 6ค่ะ
ครับ
7ค่ะ โอเคไหมคะอาจารย์โต
ครับ โอเคครับครับถ้าเป็น